สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายเรสิพาตำแจ่ว แจ่วข่าหมูเด้อพี่น้อง มา มา มาตำนำยาย ตำแจ่วข่าหมู หมูเนื้อ เอาเนื้อหมูแดงมายายก็มาเฮ็ดตากแห้ง มันแห้งแล้วยายก็มาทอด ทอดกรอบๆ นี่เห็นบ่ กรอบๆ ตำจน ยายบ่บด ยายตำเอา ถ้ายายเฮ็ดขายหลายๆ ยายก็บด นี่มันบ่หลาย ยายก็ตำเอา ถ้าพี่น้องเอฟซีท่านใดสนใจนำยายเรก็สั่งได้เด้อค่ะ แจ่วข่า นี่ตำ พอเฮาตำหมูเนี่ย เฮาก็ใส่ อันนี้มันสิมีอันข่า หอมแดง กระเทียมนี่ ยายสิบดไว้ บดใส่กันแล้วเอาลงเลย ส่วนผสม นี่ ยายบดแล้ว คั่วแล้วยายก็บด ทุกอย่างยายสิสุกเบิด คั่วสุกเบิด มันก็ใส่พริกป่นพี่น้อง พริกป่นนี่แล้วแต่เฮาสิว่ามักเผ็ดหรือว่าบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็กินเผ็ด ผู้ลางคนก็กินบ่เผ็ดเนาะค่ะ มันก็ต้องเผ็ดแน่เนาะ มันยังเป็นแจ่วคือว่า นี่พี่น้อง ส่วนผสมเครื่องปรุงก็มี หนึ่ง เกลือ สอง น้ำปลา สาม ชูรส แค่นั้นล่ะค่ะ พริกป่น ก็แล้วแต่เฮาตามใจชอบเฮานะ แต่สูตรยาย ยายบ่ใส่น้ำปลาแดก ยายใส่แต่เกลือกับน้ำปลา ชิมกันพี่น้อง แซ่บแซ่บ เพิ่มจักหน่อยนิดนึง ปลานิดนึง พี่น้อง ก็แซ่บ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ มากินนำยายบัดนี้ ใบก็ข้าวเหนียวใหม่ฮ้อนๆ พี่น้องมึงเนี่ย แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย